สวัสดีค่ะบีนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ นะคะ วันนี้บีก็มีประสบการณ์ดีๆ จากการทาน Cherchom สามร้อยหกสิบ องศามาแนะนำกับเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าบีเนี่ยเป็นคนที่ประสบปัญหากับรูปร่างที่อ้วนนะคะ เพราะว่าบีเป็นคนที่ทานเก่งมากๆ เป็นคนทานจุกจิก แล้วก็ตามใจปากทานทุกอย่างที่ตัวเองชอบอะค่ะ ก็เลยมีปัญหาเกี่ยวว่ารูปร่างเนี่ยอ้วนไป พอเราอ้วนเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวยนะคะ เราก็เลยมีวิธีการที่จะพยายามลดหุ่นหรือลดน้ำหนักของเราลงนะคะ ก็คือเริ่มแรกนะคะก็มีการพยายามด้วยตัวเองก่อนค่ะ ก็คือมีการคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายด้วย ซึ่งผลที่ตามมาคือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยบีสามารถลดลงไปได้ สามถึงสี่ กิโลเลยนะคะ แต่ผลที่ตามมาค่ะก็คือบีจะผอมแบบโทรมๆอะค่ะ เพื่อนๆก็จะทักว่าเฮ้ยทำไมโทรมจัง แล้วตัวเราเองคือสุขภาพก็จะรู้สึกว่าเวียนหัวปวดหัวแบบไม่ค่อยสดใสจะเป็นลมตลอดเวลา เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าคนทักเยอะว่าโทรมไป วิธีนี้เริ่มไม่ work ก็เลยหาตัวช่วยอื่น ไปพึ่งการฉีดแทนขอบอกว่าการฉีดเป็นอะไรที่ทรมานมากๆค่ะ เพราะว่าเจ็บมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่เราฉีดเสร็จเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ตามมาคือมันจะมีรอยแผลเป็นจากเข็มฉีดยาทิ้งไว้ให้เราค่ะบีก็เลยอ่ะวิธีนี้ก็ไม่ work ก็เลยต้องมีการลองตัวอื่นไปเรื่อยๆ จน มีการลองผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักของยี่ห้ออื่นๆนะคะ ซึ่งได้ลองแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำหนักของเราเนี่ยลดลงจริงๆค่ะ แต่พอน้ำหนักลดแล้วเนี่ยก็ผิวพรรณมันก็จะรู้สึกว่าหย่อนคล้อยไม่เต่งตึงไม่กระชับ แล้วก็หน้าก็โทรมไม่สดใสค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ระหว่างที่ทานเนี่ยก็จะมีอาการปวดท้องบิดเหมือนเราทานยาถ่ายเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มีอาการใจสั่นนอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ผิวพรรณรู้สึกว่าไม่สดใสเอามากๆทุกคนทักนะคะว่าทำไมโทรมขนาดนี้เนี่ยทำไมผิวพรรณดูไม่เปล่งปลั่งไม่สดใสเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอกับการทานผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักตัวหนึ่งจนกระทั่งหาข้อมูลไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาเจอตัว Cherchom สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่ลองทาน Cherchom สามร้อยหกสิบ องศาก็เพราะว่าพอดีเห็นพี่พลอยเฌอมาลย์นะคะเขาทานแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่พลอยผอมลงหุ่นดีขึ้น firm ขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทานเองบ้างดีกว่า ก็เลยไปซื้อมาลองทาน ปรากฏว่าพอทานได้สามวันเนี่ยน้ำหนักของบีลดลงไปเอ่อ สองถึงสาม กิโลเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบีเป็นคนที่ทาน Cherchom เนี่ยควบคู่กับการออกกำลังกาย เพราะว่า เวลาทาน Cherchom แล้วทุกวันบีก็จะไปออกกำลังกายโดยการวิ่งหรือว่าเดินเร็วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอหลังจากทานไปแล้วน้ำหนักลดลง หน้าท้องที่เริ่มมีนะคะ ก็เริ่มแบบแบนราบหายไป แล้วก็รู้สึกถึงความแตกต่างที่เริ่มออกมา แล้วทุกคนก็ทักว่า เอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ไปทำอะไรมา รู้สึกว่าสวยขึ้นนะ ผอมลงอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกแบบเอ้ย รู้สึกดีอะที่มีคำชมอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยเอ่อบอกเลยว่าเราทานตัว Cherchom ส มร้อยหกสิบ องศาตัวนี้ เพราะว่านอกจากจะช่วยบล็อก burn ไขมันแล้วเนี่ยก็ยังช่วยดักจับแป้งไขมันน้ำตาล แล้วก็ช่วยให้เราเผาผลาญได้มากขึ้นถึง สาม เท่านะคะ และนอกจากนี้เนี่ยในตัว Cherchom เนี่ยยังมีส่วนช่วยในการที่ ให้กล้ามเนื้อของเรากระชับช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งเวลาเราผอมลงแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อของเราผิวของเราก็จะกระชับขึ้นสดใสขึ้นทำให้รูปร่างของเราเนี่ยดูดีกระชับขึ้นด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกทุกเพื่อนๆทุกคนหรือใครที่กำลังสนใจกำลังมองหาผลิตภัณฑ์หรือตัวช่วยในการลดน้ำหนักดูแลหุ่นนะคะบีแนะนำตัวนี้เลยค่ะกับ Cherchom สามร้อยหกสิบ องศานะคะ รับรองว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้ทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่สวยนะคะ ผิวพรรณสดใสนะคะ แล้วก็สัดส่วนที่กระชับนะคะ ผิวใสดูดี หน้าใสอมชมพูนะคะ ใครที่กำลังมองหาบีแนะนำเลยนะคะ กับตัวนี้ Cherchom สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ